จะขับรถจะขับรถไฟฟ้า
เออ
จ้าจ้าจ้า
อืม อืม เนี่ยเออมาตรงนี้เนี่ยสว่างสว่างพ่อสวย หันมาทางนี้
เนี่ย นี่จะขับรถครับเอาถอยหลัง
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วค่ะพ่อ
เดินหน้า
พอแล้วพอแล้วเท่านี้พอค่ะ พอแล้วมันแดดมันแดดแดดพอแล้ว อ่ะติงติงติงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดู
ติงติงติง ติงติงติง ติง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 อ่ะติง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  ตะมือแปะแปะ ตะมือแปะแปะ ใครชื่อนาเดีย ตะมือแปะแปะ มือแปะแปะ คนนู้นน่ะไหนดูซิเขาบอกว่าหน้าเหมือนกัน เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวงซิ นาเดีย ไหนเขาบอกว่าเหมือนพ่อมาก
ลูกพ่อ
ไหนเขาบอกเหมือนพ่อมาก น้ำแรงมากหายหาพ่อค่ะดีแห้ง
นี่สวนด้วย
ฮะ
นี่สวน
น้ำแรงมาหายหาพ่อดีแห้งอีดีเด้เขาตายมาแล้วมันก็เศร้า หายหัวหายออมอยู่ อืมอาบแดดบ้าง อืมรับวิตามินอีบ้าง เออ เออ แต่แม่จะถ่ายรูปมุมนี้บ้าง นี่ภาพมุมนี้ดี สว่างดีเฮ้ยมีน้องเสียงน้องจิ๊บจิ๊บร้องด้วย เฮ้ยภาพดีมุมดี
แปะแปะแปะ แปะแปะแปะ
อืมพ่อขับมานี่ให้มันหลบแดดด้วยนะ อืม เดี๋ยวหลบยังเอามาอีกนิดนึง มาอีกนึง อ่าพอเออเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้โดนแดด เดี๋ยวคุณหนูผิวเสียหมด
ไม่อยากบิดเพิ่งอยากบิดวันนั้น
เออ
โอ้ยสลัดแห้ง อยากบิด
เออ
อยากบิด
เอ้ย ชื่อ เฮ้ย เฮ้ยง่วงแล้วเหรอ ตะมือแปะเสียงนกเสียงนกดูนะเดียดูเสียงนกอะไร เสียงนกจิ๊บจิ๊บ เสียงนกจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนั่นคือเสียงนก นกมันร้องจิ๊บจิ๊บเอาตบมือแปะๆอีกหน่อยสิน่ะ สั่งได้ ตอนเย็นร้องไห้หาพ่ออีกนะ นี่วันที่สามสิบเอ็ดนะ ร้องไห้หาพ่อนะ พ่อจะกลับมาเร็วๆ เฮ้ยแม่ไม่ได้สอนเลย
เรียบยาวแล้วเรียบยาวแล้ว
ไม่ได้สอนเลยเพราะตอนเย็นหนูกลับมาหนูต้องเจอพ่อทุกวันนะ
จะขับรถมาดูจะขับรถตัว
เฮ้ยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ บอกท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่นวันนะคะสวัสดีค่ะ